เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับเกมใหม่นะ เพิ่งเปิดเลย ชื่อเกมว่า Century Age of Ashes ก็ เป็นเกมขับเครื่องบินนะเหมือนเกมขับเครื่องบินยิงกันนะแต่ว่าเปลี่ยนจากขับเครื่องบินเป็นขี่มังกรแทนนะ <laughs> เดี๋ยวไปดู gameplay ข้างในให้เราขี้เกียจอธิบายแล้วเดี๋ยวเริ่มเล่นเลยดีกว่า หาห้องเลยเนี่ย ตอนนี้เกมเพิ่งเปิดนะจะมีคลาสให้เล่นแค่3คลาสนะเป็น Marauder Windguard แล้วก็ Phantom นะฮะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเล่นเป็น Marauder นะ skill ของเจ้า Marauder ก็คือนี่ฮะมันจะ mark ศัตรูได้1ตัวนะฮะแล้วเราสามารถยิงใส่เขาได้แบบเรื่อยๆเลยแบบรัวๆโป๊ะโป๊ะแล้วก็ถ้าฆ่าได้แล้ว skill จะ reset เลยนะ ถือว่าเป็นตัวฆ่าที่ดีนะ มังกรมันถึกด้วยนะ ถือว่าจัดจ้านอยู่ เป็นโหมด Gate of Fire ถ้าเอาธงบินเข้าประตูอะไรสักอย่างไม่รู้จะชนะหรือเปล่า บอกแล้วเกมนี้นี่ win rate ผมนี่ต่ำมากนะมาบินเอามันอย่างเดียว เราจะเอาเป็น Frost Bolt นะฮะ item จะมีให้เลือกเป็น Frost Bolt กับ Gust นะฮะ Gust นี่คือถ้าเขาพ่นไฟใส่เราแล้วเรากดเนี่ย เราจะปัดลูกไฟเขาได้นะฮะแล้วเราจะได้ stamina ด้วยส่วน Frost Bolt ก็ตามชื่อฮะยิงเข้าไปแล้วเขาจะโดน slow มังกรเขาจะบังคับไม่ได้ไปแป๊บหนึ่งเนี่ย โอเค โหลดเสร็จแล้วทีมเราเป็น Marauder 3ตัว Phantom แล้วก็ Windguard 1ตัว Phantom นี่ skill จะเป็นล่องหนนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นล่องหนได้นะแล้วก็ Windguard จะเป็น heal ไม่ใช่ heal Windguard จะให้โล่เพื่อนได้นะ ไปเลย มันพูดท่านทำเพลงขี่มังกรกันดีกว่า ธงอยู่โน่นฮะเดี๋ยวผมให้เพื่อนเก็บแล้วเราcover เพื่อนดีกว่านะ ศัตรูจากทางนู้นฮะเราจะเล็งตัวนี้ก่อน โป๊ะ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 ที่ขวาพ่นไฟได้นะฮะ ตามฮะ ตอนนี้ธงจะเป็นของทีมเราอยู่นะฮะ โอ้โดนพ่นไฟใส่นะ เดี๋ยวอ้อมก่อนนะ stamina อยู่ข้างล่างจอถ้าจะเป็นคริสตัล4อันนะฮะมันจะดีถ้าเราบินตามนะนี่นะมันจะมีทางเขียวๆตรงพื้น ถ้าเราบินตามไปทางเขียวๆตรงนี้ stamina เราจะรีฮะเดี๋ยวรี stamina ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพุ่งกลับไปช่วยเพื่อนนะ โอเคกลับไปช่วยเพื่อนนะ เพื่อนกำลังแบกธง เราบินมุมสูงฮะไม่ต้องรีบบินนะค่อยๆบินนะถ้าบินเร็วจะยิงไม่โดนนะ เหมือนตอนนี้มีคนตามเพื่อนอยู่ให้ช่วย support เพื่อนไป พุ่งตามฮะ เรียบร้อยสวยงามฮะมีคนนะชาร์จเลย skill เรา cooldown เร็วนะฮะถ้าเราฆ่าได้แต่เหมือนเพื่อนโดนยิงร่วงไปแล้วนะ ตามโฉบ ตามฮะ เขาได้ไปละ1ประตูฮะ อ้าวไม่ได้มาทางนี้เหรอ แย่จังเรียบร้อยฮะธงร่วงไปแล้วฮะ ยิง skill ไปก่อนอะไรไม่รู้ยิงไปก่อนนะโดนไม่โดนไม่รู้ เข้าประตูดักเลย ปั๊บเขาให้ ออกมาแล้วพ่นไฟนะฮะได้อีก1 kill เขาจะไปชาร์จเพื่อนเราหรือเปล่ายิง Frost Bolt Frost Bolt ใส่ไปก่อนนะ Frost Bolt จะไม่โดนนะเมื่อกี้ยิงไปก่อนเรียบร้อย เพื่อนโดนดักนะตอนนี้เพื่อนร่วงไปแล้ว เอาธงคืนก่อนเนี่ย เฮ้ยมีคนไล่พ่นไฟใส่หลังเราเมื่อกี้เข้าประตูนี่เลยโอ้ชนนะพี่ โอ้ ออกมาโดนพ่นไฟใส่โหเกือบตาย เดี๋ยวเรา มี position โอ้ ไม่ได้ดูทรงแล้วน่าจะได้ respawn แทน มายิง Frost Bolt ก่อนทำตัวเป็นประโยชน์ <laughs> มายิง Frost Bolt ทำตัวเป็นประโยชน์ให้เพื่อนก่อน ลอยล่วง <laughs> ของเขานี่ ร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยฮะล่วงไปแล้วคนถือธง ของทีมเรานะรีบไป support เลย boost ไปเลยแล้วกัน ได้มา1 kill นะฮะ ร้อยได้1 kill หรือเปล่าได้ assist นะฮะและ assist เราก็ได้ reset skill เหมือนกันนะ จัดว่าแจ่มอยู่ตัวนี้เป็นตัวสำหรับไล่ฆ่าเลย ใกล้ชนะฮะประตูเดียวถ้าเพื่อนเข้าประตูนั้นได้น่าจะชนะเรียบร้อยราวนี้เป็นของเรานะฮะ Storm Legion ชนะไปในราวนี้ ไปฮะรอบสองถ้าผมบอกเลยเกมนี้เกมฟรีนะถ้าใครอยากเล่นสามารถโหลดได้ใน Steam นะฮะ เปิดเลยเกม กราฟิกสวยนะอันนี้กราฟิกผมปรับ low นะฮะ <laughs> พอดีว่าปรับ high แล้วมันกระตุกนะกระตุกมากๆด้วย นะฮะขนาด low ยังกระตุกเลยฮะ โอ้โดน Frost Bolt หรือเปล่า โอ้ตอนนี้แย่แล้วฮะเราโดนไล่หลังนะ position ที่ไม่ดีเลยนะการโดนไล่หลังเนี่ย สะบัดเขาก่อนนะ อ่าฮะ ค่อยๆบินนะ โอเค สวยงาม โอ้ สะบัดหลุดก่อนนะ อยู่ข้างหน้านี่เสียเปรียบนะเกมนี้ เพราะว่าเราไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลยถ้าเราอยู่ข้างหน้าโอ้โหเรียบร้อยอย่างนี้ สะบัดไม่หลุดนะฮะ โอ้ แต่ assist มานะก็ยังดีนะ มีเพื่อนนะขี่มังกรเมามัน เอาชนะแล้วเหรอ อ้าว <laughs> บินฟรีอะโอ้โหถือธงโฉบฟรีเลยเพื่อนเยี่ยมเลย ไม่ทำอะไรเลยไปไล่ฆ่ายังไม่ได้ โหมดนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต้มมันมาจากอะไรนะแต่น่าจะไม่ได้มาจากการฆ่าแน่นอนน่าจะต้องมาจาก ฆ่าคนถือธงไม่ก็แบกธงวิ่งนะ แต่ผมคิว4แต้มน้อยกว่าคนมันอีก เขาคิว3เขาวิ่งเข้าประตูรัวๆเลยนะ เดี๋ยวดูว่าเป็นเกมเน้น objective นะใครอยากโชว์ตัวตอนท้ายแมตช์นี้ต้องทำ objective ดีๆเลย เมื่อกี้ได้ของหรือเปล่า อ๋อได้เป็น tag name นะ Ashes of Weak Knowledge the Earth <laughs> อ่อนแอก็จะกลายเป็นขี้เถ้า ให้กับโลกใบนี้บรา โหดร้าย <laughs> ก็ คลิปยิง8 นาทีเลยช่างมันนะอัดเล่นๆแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละเกมเดียวพอละขี้เกียจเล่นหลายเกมนะ <laughs> เล่นเยอะเดี๋ยวมันเบื่อนะฮะค่อยๆเล่นทีละนิดทีละนิดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมส่วนเกมนี้ก็ใครสนใจก็อย่างที่บอกไปนะฮะเกมฟรีสามารถโหลดได้ใน Steam เลยนะฮะ เกมไฟล์ไม่ใหญ่มากนะประมาณ7 กิกนะ แต่กราฟิกนี่สวยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยผมปรับ low นะเดี๋ยวเปิด setting ให้ดูเลย เนี่ยฮะปรับ low ผม all quality ตอนนี้ยังเปลี่ยน advanced ไม่ได้นะเกมเขายังเพิ่งเปิด รีวิวร้านค้านี่มีพวก skin มังกรแล้วก็ ของแต่งคนนะฮะตอนนี้คลาสมี3คลาสอย่างที่บอกไป เดี๋ยวจะมีคลาสอื่นเพิ่มมาแน่นอนในอนาคตนะ นี่ก็เป็นเติม cash นะฮะเอา gem ไปซื้อของมี skin มังกรนี่ เป็นมังกรปลาคาร์ฟ <laughs> อันนี้เป็นแพ็ค Steam นะถ้าซื้อมา 1,200 ได้ของเยอะแยะมากมายแต่ว่าไม่ซื้อ <laughs> ไม่มีตังค์ อันนี้เป็น skin คนหรือเปล่าชุดหมวกเกราะอันนี้เป็นเกราะมังกรนะ เกราะของมังกรมาราเดอร์นะฮะ บิโล ส่วนนี้ก็หมวก 4,500 นะ เป็นของแต่ง cosmetic เฉยๆนะฮะ ไม่ได้มีผลกับ stat มังกรหรืออะไร ไข่2ใบนี้ก็เช่นกัน ไม่ได้มีผลกับ stat มังกรอะไรเนี่ยนี่มังกรของแฟนทอม นี่ของมังกรของวินการ์ดใช่ไหมใช่ จริงๆเกมนี้มีระบบหนึ่งนะฮะก็คือนี่จะมีรังมังกรถ้าได้ไข่มังกรมาสามารถฟักนะฮะน้องก็จะค่อยๆโตไปเป็นมังกรตัวใหญ่ให้เราขี่ แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะยังต้องเก็บเวลก่อนนะเดี๋ยวเวล up แล้วเขาจะได้ให้ไข่ฟรีมา อีกประมาณหลายเวลอยู่แหละ อันนี้คือถ่วงเวลานะฮะคลิปจะได้ถึง10นาทีจะได้รักษามาตรฐาน <laughs> ให้ดูอะไรดีนี่เป็นของตกแต่งเหรอ อันนี้เป็นมังกรที่มีนะ อันนี้ยังไม่เข้าหรือเปล่าหรืออะไร ไม่รู้นะน่าจะเข้าแล้วแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรยังเปิดไม่เจอนะฮะ นี่เป็นมังกรที่ผมฟักมานะ นี่เป็นมังกรร้านค้า นี่มังกรตัวเขียวๆ แต่ง customize ได้นะฮะนี่สามารถแต่งชุดเกราะมังกรเปลี่ยนมังกรเปลี่ยนชุดเปลี่ยนผ้าคลุมอะไรได้หมดเลย ถือว่าเยี่ยมนะเกมทำมาสนุกเลย บอกเลยว่าเล่นแล้วมันมากถ้าเหมือนดูหนังเลยด้วย เกมมันอลังการจริงๆ ก็ แค่นี้แหละฮะก็เจอกันใหม่ part หน้าเลยก็ดีกว่านะ ถ่วงเวลาเรียบร้อยถึง10นาทีแล้วแต่ผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ